พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับของร้านนะครับที่ทำการเพาะไว้ที่บ้านนะครับ ก่อนที่จะนำไปขายที่ร้านผ่าหัวไว้นะครับ แล้วก็เอาหว่านไว้แบบธรรมชาติเลยใช่ไหมครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเต็มเลยควรถามหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ผมรบครับ
เรามีวิธีการดูแลยังไงครับ กับบอนสีที่เรามีเนี่ยเรา
นะครับ
มาค้าบอนสีเนี่ยนานหรือยังครับ
เข้าวงการปีที่แล้วค่ะ
ขายดีกว่าทุกปีไหม
ขายดีค่ะ จนไม่มีอะไรจะขาย
ครับ จนไม่มีส่ง <laughs> จนไม่มีขายนะครับ
หาโตไม่ทัน
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชม บอนสีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับของร้านนะครับ ที่ทำการเพาะไว้ที่บ้านนะครับ ก่อนที่จะนำไปขายที่ร้านที่อยู่ ริมทางข้างถนนนะครับ เส้นอำเภอกุฉินารายณ์ไปเขาวงนะครับ อยู่ที่บ้านนาโกนะครับ นี่ครับ เราจะมาชมนะครับ มีอะไรบ้างครับ รุ่นแม่พันธุ์เราที่มีอยู่เนี่ย
อันนี้เสือพานจ้ะ
ครับ ครับ อันนี้มีเสือพานนะครับ
ลายๆนี่เสือพาน จ้ะไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวนนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้คือราคาไม่ขายนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะพามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่มีนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะซื้อรุ่นเล็ก ให้โทรมาถามแม่ค้าได้ที่เบอร์
087
087
852
852
6158
6158 นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ท่านผู้ชมคือสามารถโทรมาถามได้เลยตามแม่พันธุ์ที่มีนี้นะครับ ตอนนี้เราถึงตัวไหนแล้วครับ
ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวน อันนี้
อันนี้บ่อเงิน
บ่อเงินนะครับ แล้วก็อะไรอีกครับ
อันนี้เพชรพันล้าน
อันนี้เพชรพันล้าน
อันนี้ก็เพชรพันล้าน
นะครับอันนี้ก็เพชรพันล้านนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ พระนครเหรอครับ
อันนี้พระนครค่ะ
อ๋อพระนครครับ ท่านผู้ชม แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามนะครับ ท่านผู้ชม
งาม อันนั้นเรือนราหุล
แล้วด้านใน อันนี้เรือนราหุลนะครับ นี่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 เรือนราหุลเนี่ยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ฮกหลงนะครับท่านผู้ชม
จะเหมือน ค่ะ เรือนรา
อันนี้เรือนราหุลนะครับ ไม่ใช่ฮกหลงนะครับ ตัวในล่ะครับ
ม่วงมงคลค่ะ
ม่วงมงคลนะครับ
ขาวๆนั่นดอนเจดีย์
อ๋ออันนั้นดอนเจดีนะครับ นี่ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดอนเจดีแล้วตัวถัดมาตัวนี้อะไรครับ
ฮกหลงขาว
เอ้าฮกหลงขาวก็มีด้วย ครับฮกหลงขาวนะครับ ครั้งแรกที่ผมเคยเห็นนะครับฮกหลงขาวนะครับ ท่านผู้ชมนี่ ครับ อันนี้
หนุมานอมพระพลา
หนุมานอมพลับพลานะครับ
กวนอิม
กวนอิมนะครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้น่าจะพริกกับเกลือ
โอ้พริกกับเกลือเป็นแบบนี้เหรอครับ ผมได้ยินแต่ชื่อครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้มงกุฎเพชร
มงกุฎเพชรนะครับ อันนี้เพชรพันล้าน
เพชรพันล้าน
แล้วต้นนี้ล่ะครับ
อันนั้นไก่ อะไรนะไก่ราชาวดีจ้ะ
ไก่ราชาวดีครับ อันนั้นไก่สุพรรณนะครับ
พัน
แล้วก็ถัดมาครับ อันนั้น
นี่เว็บ
นิวเวฟ อันนี้มิตรไมตรี
อันนี้มิตรไมตรี
อันนี้ครับ
กวนอิม
กวนอิมนะครับ อันนี้เป็นรุ่นลูกแล้วเนาะครับ ใช่ไหม
ลูกเก็บไว้ทำแม่พันธุ์
ครับ รุ่นลูกเก็บไว้ทำแม่พันธุ์เป็นหนุมาน
หนุมานจองถนน
จองถนน
เริ่มลงหัวแล้ว
ไกรทองประเสริฐครับ อันนี้เริ่มลงหัวใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
ครับ
เริ่มไม่สวย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
นางไหม
นางไหม อันนี้ก็เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เหรอครับ
ค่ะเลี้ยงไว้ทำแม่พันธุ์
อ๋อเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ล่ะครับนี่อะไร
อันนี้เงาะถอดลูก
เงาะถอดรูปนะครับ ท่านผู้ชม
ข้างหน้านี้อาจารย์คง
อันนี้อาจารย์คงนะครับ อาจารย์คง แล้วก็ตัวนี้ล่ะครับ
อันนี้พระนคร
โอ้พระนครใบแดงหมดเลย เนี่ยท่านผู้ชมดูมีเขียวหน่อยเดียวเองต้นนี้ครับ อันนี้ครับ
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ครับ ตัวนี้แหละครับ
อันนี้จันฉาย
จันฉายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาทางนี้บ้าง ต้นนี้อะไรครับ
อันนี้นางพริ้วค่ะ
เนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
นางพริ้วนะครับ นี่ นางพริ้ว
อันนี้ลูกไม้ใหม่
ลูกไม้ใหม่ครับ อันนี้ครับ
อันนี้ยังไม่แน่ค่ะว่ามันจะเป็นอะไรอันนี้ฮองเฮา
อ๋อ ครับยังไม่รู้จักอันนี้ฮองเฮาต้นนี้แหละครับ
อันนี้ทูโทน
อะไรนะครับ
ทูโทน
ทูโทนเป็นบอนไทยเหรอครับทูโทนเนี่ย
น่าจะบอนจีนค่ะ
อ๋อครับ เพราะว่าชื่อมัน
จ้ะ
ออกไปสากลหน่อยเนาะอันนี้อะไรครับนี่
อันนี้นางไหม
นางไหมนะครับ
ต้นเล็ก
มีชายชนไหมครับนี่
ชายชนมีแต่ชายชนแผงค่ะขายไปหมดแล้ว
ไหนไหนครับชายชนแผลง
เนี่ยค่ะตัวที่ไม่กัดสี
ตัวไหน อ๋อเนี่ยเหรอครับ
จะชายชนแผง
ทำไมถึงเรียกว่าชายชนแผลง
มันแผงมันยังไม่กัดสีค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดมันกัดสีนี่มันเป็นสีเหมือนชายชนทั่วๆไปไหมครับ
ก็จะเรียกชายชนเลย
อ๋อ
แต่นี่มันไม่กัดสีมันเขียวมีแต่เขียวกับขาว
อ๋อมันยังไม่ทันโตมั้งครับนี่
มันแผงค่ะมันแผงออกไป
ครับ อ๋อครับ ส่วนบริเวณนี้ก็คือที่เราเพาะไว้ขายเนาะครับ ผมรบกวนถามหน่อยครับ เรามีวิธีการดูแลยังไงครับ กับบอนสีที่เรามีเนี่ยนะครับ
ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดาค่ะใส่ปุ๋ยคอก
ส่วนมากใช้ปุ๋ยคอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับ ปุ๋ยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็ ปุ๋ยมะพร้าว
ปุ๋ยมะพร้าวปุ๋ยคอกนี่เป็นพวกมูลวัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ผสมกันกับดิน
ค่ะ
แล้วก็ขุยมะพร้าวเนี่ยครับ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นใช่ไหมครับ
รดน้ำเช้าเย็นค่ะ
โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ไม่ต้องรดก็ได้เนาะ
ไม่ต้องรด
ครับ การดูแลก็จะดูแลแบบไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยไอ้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราต้องใส่ใจหน่อย
ค่ะ มันจะพักหัว
ใช่ไหมครับ อยู่ในกระมังนุ่น ผ่าหัวไว้เหรอครับ
ใช่ค่ะยังไม่มีเวลาออก
โอ้ ครับ นี่ครับ ผ่าหัวไว้เต็มเลย อันนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ
เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ แล้วก็ผมก็เห็นผ่าหัวอยู่ทางโน้นก็เยอะนะครับ อัน
อันนี้
นี้ก็
ฮกหลง
ผ่าหัวฮกหลงนะครับ อันนี้เป็น
อันนี้แบ็กเมจิกค่ะ
แบ็กเมจิกนะครับ เป็นบอนแบ็กเมจิกนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้
อันนี้ง้าวกวนอู
เงากวนอู
กวนอิมอันนี้พญาเสวก
กวนอิม อันนี้พญาเสวกนะครับ เดี๋ยวผมไปเห็นอยู่ทางนี้นะครับ ซึ่ง ผ่าหัวไว้นะครับ แล้วก็เอาหว่านไว้แบบธรรมชาติเลยใช่ไหมครับตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมครับ เต็มเลยครับท่านผู้ชม อันนี้อะไรครับนี่
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพิ่ง
ข้องเนี้ย
ได้มา
ยังไม่ทราบนะครับ ได้มาแบบไหนครับ แ
ได้มา ขอมาค่ะ เขาให้มา
บบต้นเล็กเหรอครับ ได้มาแบบต้นเล็กหรือว่าได้หัวมันมา
ค่ะเล็กมากได้หัวมันมา มันกำลังจะขึ้น
โอ้ครับ นี่สวยนะครับแล้ว
ก็เลยรอดูว่ามันเป็นอะไร
โอ้อันนี้ไม่ใช่บอน
อันนี้เงินไหลมา
เงินไหลมาครับ นี่เต็มเลยท่านผู้ชม อันนี้โอ้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าออดิบใช่ไหมครับ
ค่ะออดิบ
ครับ หรือว่าทูนบ้านเรานั่นแหละครับ
ทูน
นี่ครับ นี่เต็มเลยนะครับ อันนี้ผ่าหัว โยนไว้มั้งครับ เนี่ย ผสมกัน <laughs> มีฮกหลงก็มีนะครับนะครับ ที่เห็นก็มี
นกกระทา
นกกระทาเหรอครับ
ผีเสื้อชมพู
ผีเสื้อชมพู
แล้วก็ อะไรนะอันนี้นะช้างเผือกใบบัว
ช้างเผือกใบบัวฮกหลงเนาะครับ นี่กระถาง
ปะแป้ง
กะละมังนี้
ยังไม่มีเวลาแยก
ครับกะละมังนี้ก็เต็มเลยนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมรบกวนถามหน่อยครับ การที่เราผ่าแบบนี้กับเราใช้ตู้อบเนี่ย คิดว่าแบบไหนดีกว่ากัน
ตู้อบดีกว่าค่ะ แต่ว่าเราไม่มีงบประมาณ
อ๋อครับ
ทำแบบธรรมชาติดีกว่า
ครับ อันนี้คือทำแบบธรรมชาติใช่ไหมผมดูแบบธรรมชาติก็
ค่ะ
มันก็ขึ้นดีนะครับงอกดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็ใบก็สีเขียวสดสมบูรณ์กว่าอยู่ในตู้นะ
ค่ะ
ผมไปเห็นหลายๆร้านที่เขาอยู่ในตู้เนี่ยดูแล้วแบบว่า สีมันไม่เป็นแบบนี้ครับ ต้นเล็กมันนะครับ
ค่ะ
นี่เยอะมากครับ นี่นะครับโอ้ น่าชมเชยมากๆนะครับสำหรับคน ผมรบกวนถามอีกนิดนึง
ค่ะ
เรามาค้าบอนสีเนี่ย นานหรือยังครับ
เข้าวงการปีที่แล้วค่ะ
อ๋อเข้าวงการตั้งแต่ยังไม่มีกระแสบอนใช่ไหมครับ
ตอนนั้นก็ยังแพงอยู่แต่ไม่เท่าปีนี้
ครับ ไม่เท่าปีนี้คือก่อนหน้านี้จะรู้แค่คนวงในใช่ไหมครับ
ค่ะ อย่างปีที่แล้วก็คิดว่าแพงอยู่นะซื้อมาต้นละ 200-300 บาท
อืม อืม
แต่ปีนี้มันขึ้นหลักพันเลยจากหลัก200ปีที่แล้วขึ้นหลักพันปีนี้
ครับ ครับ ครับ
อย่างชายชนเนี่ยค่ะปีที่แล้วซื้อมา200ปีนี้หลักพัน
ครับ 200นี่ต้นใหญ่ขนาดไหนครับ
ต้น
ประมาณไหนเอ่ย
ต้นประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
200
ประมาณนี้นะครับ200นะครับ เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้แตะไม่ได้แล้วนะครับ หลักพัน
ปีนี้หลักพัน
ครับ นี่ครับ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งมารู้กระแสบอนจริงๆ ก็ปีนี้แหละครับ
ค่ะ ปีนี้หนักมาก
ครับ
<laughs> กระแสแรงมาก
<laughs> กระแสแรงมากนะครับ ก็ ขายดีไหมครับ ตั้งแต่เราขายบอนมาปีนี้อะครับ เข้าปีนี้เนี่ยขายดีกว่าทุกปีไหม
ขายดีค่ะ จนไม่มี
ครับ จนไม่มีส่ง <laughs> จนไม่มีขายนะครับ
หาโตไม่ทัน
ขนาดนี้ยังโตไม่ทันนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยขนาดเยอะขนาดนี้ยังโตไม่ทันนะครับ นี่ อันนี้ก็อะไรนะสามกษัตริย์นั่นใช่ไหม
สามกษัตริย์
ออมสามกษัตริย์นะครับ ขนาดปลูกเยอะขนาดนี้ยังไม่พอขายนะครับ ท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวจะให้ชมอีก อันนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์นะครับ ท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะซื้อเนี่ยตามแม่พันธุ์นี้เลยนะครับ ต้องการพันธุ์ไหนนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์อะไรนะครับ
087
087
852
852
6158
6158 8นะครับ6158ติดต่อคุณอะไรครับ
อุศนาค่ะ
อุศนานะครับ บ้านนาโกตำบลนาโกเนาะ
ค่ะน้ำใสพันไม้
น้ำใสพันไม้นะครับ บ้านนาโกตำบลนาโกอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านผู้ชมมีบอนเยอะมากนะครับ เท่าที่ผมดูมาเนี่ยที่นี่นะครับ จะมีบอนหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้เลือกนะครับ ซื้อเยอะครับ เอาอันนี้เพาะเมล็ดคืออะไรครับนี่
อันนี้เพชรเจ็ดสี
โอ้เพชรเจ็ดสีเหรอครับ
ค่ะ
เพชรเจ็ดสีที่ดัง ๆ นั่นเหรอครับ
ค่ะ
โอ้เพาะเมล็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รอลุ้นว่ามันจะด่างไหม
โอ้ครับนี่เพชรเจ็ดสีนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับการพาชมบอนสีที่หลังบ้านนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมตามเบอร์โทรนะครับ